พูดถึงไอ้เซมก็ทำได้ทั้งหมดเลยทั้ง
ไหน
ตัดทั้งหลับทั้งเลี้ยงได้หมดเลย
ไม่ได้ขึ้นมาสามสี่ปีแล้วครับร่างกายไม่ค่อยไหวแขนเคยมันหนตัวไม่ค่อยขึ้นเมื่อก่อนน่ะคือเราเคยขึ้นแล้วทุกตัวเราจะรู้เราว่าไปช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เอ๊ะมันทำไม่ได้วะ
เออ ครับ แต่พูดถึงทำทุเรียนนี่มันต้องเป็นทีมอยู่เนาะ
มันเออมันคือที่เราไปเมาสวนเนี่ยมันถ้าเราไม่มีมือมีดมือมีดเนี่ยมันก็เมาอยาก ไม่มีทีมตัดไงมันไม่ทันกินนะเมาสวนก็ไม่ได้เราจะยังมีข้าวประจำกันเดียว อะไร
ขาประจำนี่ว่ามีสวนประจำด้วยแล้วก็มีคนทำประจำด้วย
ใช่ฮะ เราจำนะมุดเราเขาไปตัดเนี่ยมุดเราหลดเรามีแค่ ทีมมีมีดมีดสองมีดเนี่ยมันไม่ทันกินเขาก็ไม่ให้เมาหรอกเพราะสวนเข้าใจเขาไม่ทันเขาสี่มีดห้ามีดเออยัง
เนี่ย ถ้าเขาเอาสี่ห้าหมื่นได้ที่เซ็นไม่เอานะ
ในสี่มีดในทีมนี่แหละครับดึงมาได้อะไรได้นี่ก็สี่มีดตัดตรงนี้มันเป็นกันก็หมด
อ๋อ
แล้วมันก็เรียนรู้ไปเงี้ยไอ้คนหลับก่อนเนี้ยไอ้ดูให้ตรงนี้เป็นไงวะ
ครับ
มีนอนเปล่าอะไรก็มองไปเลยดูแกเปล่าทับก็ผิวเป็นไงอะไรเงี้ย
ทุเรียนกองเยอะเลย
วันนี้กำลังตัดทุเรียนกันเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไปเกะกะเขาหน่อย ไปดูที่ใครว่าไงมั่ง โอ้โหนี่ ทุเรียนเยอะมากเลย
หมอนทองนะคะ
หมอนทองนี่เขาเลี้ยงเอาไว้ดีมากเลยอ่ะ
โอ้เยอะเลยค่ะ
อันนี้ เขาเอาไปขายแบบส่งลงส่งลงนี่ลงเขาจะเอาไป จี เอ พี ของสวนไปเดี๋ยวเราไปดูเขาบอกว่า มีการ ตัดทุเรียนกัน
จะได้สักลูกไหมคะเนี่ย
โอ้นี่เรียกอะไรรถคอก นี่นะที่เขาตัดไว้ที่กองไว้ทั้งนั้นนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะเรียงขึ้นรถคอกเนี่ยการเลี้ยงทุเรียนนี่ต้องมีศิลปะอันสูงส่งเพราะว่ามันต้องเลี้ยงแบบชิดกันน้ำไม่ช้ำได้น้ำหนักมันทุกได้เยอะ
ค่ะเคยเรียงไหมคะ
เคยครับ ไปเลี้ยงอยู่สองลูกเพื่อนถีบตกรถบอกมึงไม่ต้องแล้วทำของเสียหมด โหนี่ เดี๋ยวเราเดินไปดูครับว่าเขาอะไรบ้างนู่นนู่นผมเห็นแล้วอยู่ข้างในนู่นคนที่ถ่ายคลิปนี่ไม่ใช่ใครนะครับอาจารย์ลำแพนของเรานี่เอง วันนี้อาจารย์ลำแพนเป็นหน้าที่ถ่ายคลิปผมเป็นหน้าที่ในการพาเพื่อนๆเดินดูสวน เอาครับเราเข้ามา ดูกันว่าเขาทำยังไงกันวันนี้ต้นนี่อายุนี่ ผมเดานะต้องมีสิบห้าปีเดี๋ยวเราไปถามเฮียเสมว่าไปถึงหรือเปล่า
เกือบยี่สิบนั่นแหละค่ะ
เขากำลังตัดกันอยู่ ตอนนี้เราเป็นจังหวัดระยองพูดภาษายองเนี่ยมีการสั่งด้วยเอาลูกไหน
อ๋อ
อันนี้ต้นนี้เฮียเสมกี่ปีเนี่ย
อยู่ประมาณสิบห้าปี
นะสิบห้าปีนะนี่ครับสิบห้าปี
นี่เราที่แรกเราไม่ได้คุมทรงผมไงเลย
โอ้ยแต่ต้นสวยนะพูดถึงเฮียเสม
เลยหันถึงหันมีแหลกกันท่านเนี่ย
ผมอยู่กับเฮียเสมซึ่งเป็นคนตัดเองด้วยนะครับ
เอาดีครับ ตัวเล็ก
คลิปก่อนเราเคยเจอกันเนาะกับเฮียเสมเฮียเสมก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำทุเรียน ทั้งการปลูกทั้งการขายเลยอันนี้
พอได้ครับพอได้
ในมุมคนขายปีนี้เป็นไงมั่ง
ปีนี้ใน ราคาจะสู่ปีที่แล้วไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่แต่เมื่อวานตลาดตายของเยอะ
คำว่าตลาดตายคือไงเฮียเสม
ก็คือของเขาเยอะแล้วพอค่าน้อยคือส่วนใหญ่เขาจะเก็บราคาขายไหมบอกกันลอยเงี้ยแต่จริงๆอะถ้าเก้าสิบเก้าห้าก็ไปได้แล้วที่ตลาดเขาดินตลาดกลางอะครับ
ลาดกลางเราขับรถไปพุ่งปุ๊บคนเข้ามาให้เราเก๋าหาปล่อยได้เลย
แล้วแต่เราชอบอ่ะถ้าเราเก่งจะเอาลอยแล้วก็คอยนานหน่อยไปเช้าโอเคไหมอาจจะได้ถึงสามโมงสี่โมงขายขายเร็วขายมากกับขายกันลอยแล้วขายเก่าหากับ
เลย เลย และในมุมของเฮเซมถ้าเราเป็นชาวสวนเนี่ยเฮเซมรอหรือไม่รอ
ผมไม่รอครับ ถ้าคนก็รอได้อ่ะเขาน้อยๆเนี่ยเขาไปขายได้เขาพอใจเขาบางคนก็ชอบราคาบางคนก็ชอบน้ำหนักบางคนก็ง่ายก็ได้ชัวร์ๆบางคนก็ทีหน่อยงั้นแต่นิสัยคนแต่ละคนบางคนก็ทำปิงเขาอาจจะอยากได้มากคุยคงหนังอะไรมั้งเนี่ย
ได้นะเนี่ย
เก้าสิบเองดิ
มันเรื่องธรรมดาผมเห็นอยู่แล้วว่า
ถ้าตัดแกงงั้นอ่ะมันดีคนกินแต่ว่าในมุมของชาวสวนหรือคุณพ่อค้าเนี่ยเราตัดที่แปลงสามสองเนี่ยมั้ยน้ำหนักสามกิโลเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราปล่อยให้แปลงสามห้าสามเจ็ดไปเนี่ยมันจะเหลือสักสองกิโลหกสองกิโลเจ็ดมันหายไปกิโลขีดละสิบบาทแทนคุณได้ร้อยก็จริงแต่ผมได้แค่เก้าสิบเนี่ยแต่ผมได้อีกสามขีดผมได้ร้อยยี่สิบนะแบบนี้แต่เปอร์เซ็นต์ที่มาตรฐานที่แปลงหรือทำมาสามสองบางคนก็โอ้ยขอร้อยร้อยหาบาทล็อกแกบางคนก็ชอบราคาแต่เขาลืมคิดไปว่าน้ำหนักมันหายไปเยอะแต่มันดีคนกินคุณภาพดี
แล้วคนกินจะรู้ไงว่าอันนี้มันแก่มันอ่อนไงเวลาถึงคนกินแล้วนะ ยากไหม
คนกินน่ะถ้าเขาดูเป็นก็โอเคครับแต่ชั่วโมงเนี่ยนะวันเนี้ยทุเรียนมันได้อยู่แล้วออนไม่มีปัญหาแล้วอาจจะมีคำรุนแต่เขายังไม่ตัดแต่วันนี้คือกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็คือเขาใช้คำว่าตัดเบียดคือไม่ตัดเบียดละ
ไม่ไม่มีเบี้ยแล้วครับเพราะได้อยู่
ไม่มีเบียดละ
ได้อยู่
ได้รุ่นเลยได้อายุเลย
ได้อยู่แล้วฮะแทบจันทร์ไปดูบางวันไปที่จันทร์ก็ เริ่มโบกชาวสวนแหละ เพราะของมันเริ่มน้อยเพราะช่วงแรกราคามันมีโควิดมีอะไรเนี่ยไหมชิงตัด ปีนี้ราคามันไปถึงร้อยเก้าเกือบสองร้อยเลยราคามันแพงเวอร์ใช่ไหม
ใช่แต่มันมันช่วงสั้นเองนะเริ่มก็หลงมาวูบไปนะ
คือของมันน้อยอะ demand supply แล้วก็
ครับ
คนชิงตัดชิงตัด มาขามก็ดิ่งลงเพราะของไม่มีคุณภาพเกษตรก็พยายามตัวแหละแต่ว่ามันก็เล็ดหลอดให้ตัวแปลงตัวอะไรไปก็ตามผมผมตัดลูกแก้ไปคุณตัวผ่านไม่ผ่านเนี่ยผมกลับมาตัดหลุนสองเนื้อสองไปอ่ะปัญหาให้คุณเดี๋ยวทวนผมนี่มาเป็นแบบนั้น มันก็มีทำเนี่ยคนดีๆเขาก็มีเยอะพยายามกับแต่ก็ตัวก็โอเคดีเป็นข้อดีเพราะพอหกจันเนี่ยช่วยได้เยอะตรวจสอบคุณภาพอะไรพวกนี้
เห็นเขามีเขาเรียกเขาเรียกกันหน่วยอะไรนะพิทักษ์ทุเรียนไทยหรืออะไรเขาน่ะ
เต็มเพออะไรพวกนี้ นะฮะ
ที่เขาออกไปตรวจตามลง
ครับใช่ฮะนั่นมันก็ช่วยได้เยอะ
ครับ
จังโคกับเซกันหมดนะ นี่อย่างนี้มันก็ดีครับคือระยะยาวทุเรียนไทยจะได้มีคุณภาพนะราคาไม่ตก
อ่าอ่าครับ
แต่แต่มันแพงร้อยเจ็ดร้อยแปดก็กินไม่ไหวนะ
คนกินนะกินไหวนะ
แล้วปีนี้เทลูกเล็กมันมาแรงเพราะว่ายังไงเพราะว่าหนึ่งเศรษฐกิจมันไม่ดีนะผมว่าอย่างนั้นนะคนกินลูกเล็กมีโอกาสนะลูกสองโลอะไรเงี้ย
เห็นเขาบอกว่าลูกเหล็กขายดีกว่าลูกใหญ่
ตอนนี้หนอนอยู่ประมาณหกห้าเจ็ดสิบตำนี้ที่ว่าไม่ถึงเนื้อราคาจะต่ำหน่อยแต่ว่าคุณภาพเนื้อในมันปกติเพราะถึงเนื้อมันแค่ไม่สวย หนอนแฉะอะไรสามสิบบาทยี่สิบ
ของเฮียเสมปีนี้ เริ่มออกตัดแต่ตรงไหนเฮียออกอะ
ปีนี้ผม ตัดมือที่แล้วไปอาทิตย์ที่แล้ว
หมายถึงของเฮียเสมเองที่ออกไปตัดสวนอื่นอะไปตัดในฐานะพ่อค้า
ตัดมาเรื่อยๆครับทีมทีมนี่ ประกบกัน
พูดถึงเวลา ในฐานะพ่อค้าเฮียเสมมีทีมเนี่ยถามว่าทีมเฮียเสมตัดทีมทำหน้าที่อะไรบ้างในทีมเฮียเสมอะ
ก่อนนึงก็คือมือแต่เรามีมือมีดต้องมีมือมีด
งั้นผมเป็นเลยผมผมผมมีดไม่เลยเนี่ย
อันนี้มันมีดอะไรมีด ตัดดาตัดครัว
เอาเอา
สวยสวยฮะ
ต่อต่อพี่เฮเซมเราต้องมีมือมีด
สวย นั่น
มือมีดเฮเซมนี่ประสบประสบการณ์เยอะไหม
มือมีดคือ มือมีดต้องคือต้องคนตัดทุเรียนเป็นประสบการณ์สำคัญเพราะคือเด็กๆไอ้คนหนุ่มๆเขาแข็งแรงขึ้นง่ายตรงสูงเลยนะเรื่อยออกตัวเบาตัวเล็กอะไรเงี้ยง่ายนึงคือมือมีดต้องต้องตาต้องมองออกเบียดผ่านไม่ผ่านเรียนแก้ใครก็ตัดได้ถึงหลายชั่วโมงเนี่ยใครขึ้นตัดได้เพราะมันแข็งหมดแล้ว
ใช่แต่ตอนเบียดอะ
ตอนเบียดก็คือคนต่างตาดีหน่อยคนหนุ่มประสบการณ์สำคัญ
ตานี่มองออกเลย
เออไอ้ลูกนี่ถ้าลังเลว่าออนหรือแกเนี่ยปล่อยไปเลยถ้าคุณตัดชิบมารู้ทีเลยออน
อ่า
นะมันเป็นตำนานทุเรียนนะ
มือมีดนี่เดี๋ยวนี้เขาจ้างกันวันเท่าไหร่
นี่ก็จะเป็นคู่พี่
เป็นคู่
ฮะเป็นคู่
ผมเป็นคนหลับ
ฮะ
เฮเซมตัด
ฮะ
ผมยุ่งหลัง
อาจจะอยู่ที่พันสามพันสี่แล้วก็แล้วแต่เออแล้วแต่ว่าเขาหมักเขาน้อยด้วยหมักไม่พิเศษไทยเย็นกับมีน้ำ
ครับ อ่า น้องเฮเซมก็เป็นครูจ้างเขาเป็นครูป่ะหรือว่าเป็นทีมไปเลย
ก็เป็นเป็นเนี่ยหายเป็นวันเลยฮะวันนั้นงานหนักให้หมักน้อย
ครับ อันนี้เลทตัวไปคือแต่ละเจ้าเขาก็ให้ไม่เท่ากันปกติมือมีดก็จะได้มากกว่ามืออื่นหน่อยนึง
ได้ไม่กว่าอะไรฮะ
นอกจากมือมีดเฮเซมมีมืออะไรอีกในทีม
มือมือมีดมือรับไม่เป็นคู่แล้วก็ทีมที่ว่าคอย หลายเข่งอะไรพวกเนี้ยคือยิบใส่เข่งแล้วมันสะดวกมันจะได้ไม่เลอะมั้ยแต่เริ่มที่มันท็อปเขาอะไรเขาเงี้ยมันก็จะเสียหายฮะแล้วก็ทีมค้นคนเนี่ยคนได้ก็คือถ้าว่างๆก็ช่วยก็สองคน
ใช่ใช่ ไอ้ทีมเข่งทีมที่แล้วกลัวท็อปลงอะไรลงเนี่ยเราต้องมีการอบรมเขาไหมว่าเฮ้ยอันนี้ทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดมันโดนดินมันอะไรเนี่ยท็อปลงมันเสียนะ
มัน ในตัวเนี้ยทุกคนจะรู้กันว่ามันนี่ถ้าเกินวางกันดินมีโอกาสท็อปจะเขาเยอะแล้วก็มีใบไม้ไว้อย่าติดมามั่งอะไรมั่งนี่เนี่ยต้องเสียเวลาปัดอีกเลย
เพราะนั้นเราก็ ประหยัดเวลาส่วนนี้คืออย่าให้มันตกในดิน
ใช่ถ้าหลายเข่งเลยมันก็ง่ายนะ
เอาเข่งเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเฮเซมจะอธิบายเดี๋ยวว่าเป็นยังไง ตกลงมีดนี้เฮเซมบอกใช้ไม่ได้นะ
ใช้ได้พี่ตัดได้แต่แต่แต่ต้องตับตับหัวมือตับมือ
สวย
ตัดได้ลูกเดียว
อ้าวนี่มาดูต้นนี้นี่เห็นไหมข้างบนพี่เขาเป็นมือมีดยุ่งบน นี่ มือหลับ มือหลับนี่ก็ต้องมีประสบการณ์เหมือนกันนะ
ต้องมีครับต้องมีเพราะว่าคือหลับยังไงครัวไม่หักหลับยังไงถึงจะตัวเองจะไม่บาดเจ็บผลโยนก็สำคัญฮะโยนไปยังบนเนี่ยถ้ามันเริ่มมีทีมช่วยมันก็สะดวกง่ายเนี่ยเกิดรักคนเดียวเนี่ยแล้วก็ยิบไปเข่งด้วยเนี่ยมันก็เสียเวลาเรามีช่วงว่างคนว่างๆก็
โอ้นี่ครับ นี่วันนี้เราถือโอกาสมาชมเขาตัดทุเรียนเลย นี่เป็นทีมแรกที่จำเป็นต้องมีสำหรับใครที่จะไปเป็นพ่อค้าขายทุเรียนต้องมีมือตัดที่ มีความสามารถนะ
ปีนี้มันติดใบอ่อนกันเยอะทุเรียนมันจะแก่ช้านิดนึง
โอ้ ใช่ใช่พอติดใบอ่อนเนี่ย มันขยับเวลาไปนะเซมนะ
ใช่ครับ มันยืดไปถึงอาจจะจากจากร้อยเป็นร้อยยี่สิบวันร้อยยี่สิบห้าวันเนี่ย แต่ว่ามันก็มีข้อดีคือพอใบแก่ปั๊บเนี่ยเนื้อจะสวยพี่นี่
อ่ะเหรอ
เนื้อจะเหลียบสวยเหลืองเพราะเพราะว่าใบมันมันแก่นะ
เนื้อ มันแก่พร้อมกับลูกเหรอไหม
ไม่ใช่มันแก่ก่อนครับ
ครับ
มันจะมาระใบไม้ปรุงอาหารได้เต็มที่อ่ะ ดูหันดีๆเนื้อจะสวยไปเนี่ย
เป็นไงบ้างครับตรงนี้สูบทรงเป็นไงบ้างเฮียเสมเวลาเขามีคำถามว่าเวลาที่ชาวสวนตัดเนี่ย เวลาเขียไปซื้อ มันต้องดูไหมลูกสวยลูกไม่สวยราคายังไงเนี่ย
โอ้สวย
ก็ก็คือกล้องก็จะรับซื้ออยู่ก็ A B C ลูกเนี่ยคือไป A ได้เพราะหนึ่งคือหาภูเต็มอาจจะแค่
ครับ
C ภูเม็ดหรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นเบอร์ A
ครับ
แต่ขนาด
อันนี้ถึงเป็นเบอร์ A
อ่ะ
ครับ
แต่ขนาด
อืม
แต่เป็นเบอร์ B มันก็จะ ลงเป็นหย่อมลงไปหน่อยแล้วนี่อาจเป็น A เป็น A ได้ถ้าเป็นเบอร์ B มันก็จะหย่อมไปนิดนึง
ครับ
ตัวนี้อาจจะเป็นเบอร์ C
อ่าเนี่ยแหละอันนี้เด็กเบอร์
สอง
สองภู
ซีก็คือมันแป้วเขาเรียกภาษาบ้านเราเรียกมันแป้ว
เม็ดไม่เต็มเนาะ
อ่า
อันนี้เพียงพอกลมก็อาจจะไป A ได้หรืออาจจะไป B แล้วแต่คนขัด แล้วจะโกดังหิวของหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมคะ
เออประกอบกันหลายอย่าง
ของน้อยอาจจะเป็นเอไง
ถ้าหิวก็ ถ้าหิวก็เอ
แล้วก็พวกกันหรือเปล่าก็มีส่วน
พวกกันหรือเปล่าถ้าพวกกันคุยได้
อ่าพวกกันก็อะไรจะจัดไว้ให้ได้หลายอย่าง หาประจำหน่อยไหมอะไรเงี้ยเออ
กลับไปจับเดือใช่ไหมโอ้โห
ช่วยช่วยกัน
อันนี้อาจจะเป็นเบอร์ B แต่ราคาเดียวก็เบอร์ A มุด A B C เก้าสิบบาทเนี่ย A B C เก้าสิบบาท อาจจะเป็นเบอร์ C เจ็ดสิบก็ได้เก้าสิบนะวะเนี่ยเก้าสิบเจ็ดสิบเบอร์ C เจ็ดสิบ อันนี้อาจจะเป็นเบอร์ B เบอร์ B แต่เขาของสวยๆเขาเยอะของเต็มโกดังอาจจะตัดไปเป็นเบอร์ C ก็แล้วแต่ เป็น demand supply เหมือนกันหมดเลย
แล้วแต่ละวันเนี่ยเขารู้ไงว่าของเยอะของน้อยเขาสื่อสารกันไงในบรรดาลงอ่ะพี่
วันนี้เขาจะมีสวนตัดอยู่ไงสวนตัดอยู่สวนนี้มีประมาณกี่ตันกี่ตันกี่ตันวันนี้ตัดกี่สวนส่วนใหญ่จะสวนประจำ
เฮีย
ที่เขาจะรู้เนี่ยค่ะ จะรู้ล่วงหน้าสักกี่วันคะว่าเราจะต้องไปตัดกี่สวน
อ๋อคือมันแต่ก็รู้บานดอกบานของชาวสวนไงมั้ยแต่พอข้าเห็นปั๊บเอ้ยวันนี้อีกอาทิตย์หน้าแกสวนนี้ก็อีกสักอาทิตย์หน้าแกแต่ว่า ตัดตัวนี้สามวันตัดตัวนู้นสองวันเนี่ยก็จะไหลไปไหลไปนะแล้วก็วนกลับมาสวนเดิมใหม่มันจะตัดไม่เสร็จไงไหมมันต้องคัด A B ไปก่อนเนี่ยแล้ว C ก็จะเก็บทีหลังได้อะไรเงี้ยหรือตัดทีเดียวหลวบจบแต่ละสวนมันเลยก็ง่าย
คันนี้ในสายตาของเฮียเซมเนี่ยเฮียสามารถที่จะว่าขับรถมองเราดูว่าสวนนี้ได้ไม่ได้เงี้ยถึงขั้นนั้นไหม
มันต้นใหญ่ได้หมดครับพอค่าพอค่าได้
สายตาเขาจะมองได้หมดเลย
มองผิวมองอะไรปาดไปเนี่ยเอ้ยนี่น้ำใสน้ำเอ้ยนี่หลงลงแล้วอะไรเงี้ยฮะมองไปสีผิวเนี่ยจะเทียบรุ่นใสตรงนี้ไม่ใสตรงนี้ให้ได้แห้งไม่แห้งอะไรเงี้ยมันขาวๆได้
ครับ เออ
มองไปเนี่ยปาดเนี่ยลุงดูลุงดุนเขาจะชี้ได้เลย
เราต้องสุ่มกรีดเนื้อดูไหมคะ
คือ สุ่มเสี่ยงเนื้อดูไหมก็สักเนื้อเนี่ยคือ ปุ๋ยถึงยาดีใช่ไหมตัวที่สั่งสีดีๆไงไหมพวกแม่พวกกำมะถันเนี่ยแต่เกิดว่าก็ใช้เยอะๆเนี่ยผิวสวยน้ำสวยใบดีส่วนใหญ่เนื้อจะดี
อ่า
ถ้าไม่ติดใบอ่อนนะ
การันตีเนื้อได้เนาะ
ฮะ
โอ้นี้ก็ใบสวย
ถ้าติดใบอ่อนเนี่ยมันก็ที่เนื้อมันเป็นขาบ
มันเป็นริ้วอะริ้วขาว
แต่พอสุกมันก็จะเหลืออีกหน่อย แต่นี่มันก็มาแข่งกันเลยคุณภาพของแป้งสีมันสร้างได้หวานพอสร้างได้แต่แป้งมันสร้างไม่ได้แป้งมันมันเล่งไม่ได้มันต้องให้ธรรมชาติมัน
ครับ
ฉีดสีไปวันนี้เนี่ยแต่แต่ไม่ได้นะพุทธเราฉีดสีไปเนี่ย แต่พุทธนันๆนะครับก็คือแมวนะคุณเอาไปเลย มาไปทิ้งหมดแล้ว <laughs> ขวขาดพับกับขาวแงเงี้ยไม่ไหวเออแล้วคุณกินก็แย่เป็นกินผับรวมไปหมดอ่ะ
เออเออ อืม ครับ
พี่เซมคะถ้าเรามีกำหนดว่าจะตัดแล้วเนี่ยสมมติพรุ่งนี้เราจะตัดสวนแต่ว่ามันฝนมาเนี่ย เราต้องเว้นไปไหมคะ
ถ้าฝนมาถ้ามันเรียนไม่แก้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่โดนน้ำที่อาจจะขืนนิดนึงแต่ถ้ามันแก้ได้อยู่เนี่ยคือตัดได้เลยไม่ได้ฮะ
ก็ตัดได้ค่ะ
ทีนี้จะขึ้นต้นได้เปล่าแค่นั้นเอง
อ๋อ
ที่ก็ดูน้ำประกอบมันก็เลยบางทีมองดูขวดูอะไร มันก็มีรุดบางวะเพราะมันหลายคนกันเนี่ยบางทีก็เพราะมันตัดคนตัดมันจะเบียดไปแหละ
เออ
หกสิบหรือหาบเก้าหาบแปดหาบเจ็ดมันจะเบียดลงที่น้อยที่น้อยมันติดติดใสไง
ใช่ เออ
ได้วะได้วะอย่างเงี้ย
พอได้ว่าก็เบียดลงไปเรื่อย
ส่วนใหญ่จะได้มากกว่าไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่คือส่วนใหญ่เขาก็มือตัดจะจะรุดยากแต่ก็มีบางที่ลูกไต่ใบดูหรือไม้สอยอะไรเงี้ยมันก็มีบาง ที่อยู่ปลายกิ่งเนี่ยมันหมุนไม่ได้ไปเจอนอนมั่งอะไรมั่ง
พูดถึงมือตัดนี่เขาต้องฝึกกันหลายปีไหมกว่าจะ ถึงขั้นมองขาดอ่ะ
มัน มันอยู่ที่เส้นแต่ละคนพี่ยังไอ้เจ้าถนนเจ้าของไอ้เจ้านี่คือไม่เป็นเรื่องสวนเลยมาอยู่สวนในปีแรก บอกเจ้าของสวนเลยว่าลูกนี่เอ้ยถูเล่นแก่แล้ว
เหรอเพราะอะไร
มันเป็นพรสวรรค์ทนตัวพี่
การสังเกตนะ
ไหนคนไหนที่เต็มว่าคนยุ่งเหมือนน่ะเหรอ
ไอ้เจ้าของไหนวะเนี่ย
โอ้โห สูงนะกันเนี่ย
เออหนึ่งหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
นี่มือนึงนะ อ๋อที่เต็มบอกว่าปีนึงเลยอ่ะ
หนุนครับมือหนึ่งคัดขาหนุนเป็นมือคัดกองมาก่อน
อ่า คนไหน คนคนยุ่งบนหรือว่าคน
ให้คนบนคนบนเนี่ยคนทุนอากาศฮะ
คนบนเหรอ โอ้
ไอ้สองคนเนี่ยอยู่ก็ดังมาก่อน
อ่า
อยู่ล่องพระเบือฮะ
อ่า
อยู่แบบนี้สบายหน่อย
โอ้
ก็อยู่ทำอยู่กองตรงออกเป็นมือคัดอยู่
แล้วก็ตอนหลังมาเป็นมือตัด
ก็คือไม่เต็มที่มันสามวันไม่ได้นอนเลยอ่ะมันก็ไม่ไหวร่างกายก็อายุมากขึ้น
เออ อ๋อครับ
แล้วก็ กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ดึงมาช่วยตัดน้อยว่างๆนะเข้ามา
อ๋อแต่ที่เซมว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เลย
มันทนสวรรค์
เขามองไงคาตัวเฮ้ย
คือมันเป็นเส้นส่วนตัวความสามารถส่วนตัวคือไม่เป็นเรื่องสวนแต่ว่าแต่แก้นี่เห็นแก้แล้วนี่พอปีแรกปั๊บไปอยู่เป็นมือกองเลยแต่ในเขาจะเป็น
ได้เลย โอ้นะ
เขาจะชอบอ่าเขาจะหาน้ำ
หาน้ำ
<laughs> แล้วพกหน่อยพกหน่อย
ต้องพกได้ไหมมันธรรมดานะมันต้องมีล้อลื่นนะพี่เตรียม
ผมกับเนี่ยผมกับทิ้งเมื่อกี้เลยคน
อย่างเงี้ยก็ล้อลื่นไหมใช่ไหม
รอเลยทุกเช้าครับแปดโมงเหงาแล้วขายคน
ถูกยากวะ
บันไดสองกิโล
โอ้โหนี่ โอ้โห
อือหือต้นสูงประมาณสามสิบเมตรได้ไหมคะ
ทำงานในแปลงนี่มีอันตรายเหมือนกันนะต้องประสานงานเป็นทีมนะ
โอ้โห ดูสูงมากเลยค่ะ โอ้โห
โอ้
ใช่ใช่ มันจะมีเทคนิคเนาะ ระวังหัวนะคะ
นี่ครับเราจะมีเข่งสำหรับการ รับทุเรียนปุ๊บเอาใส่นี่เลยเพื่อป้องกันไม่ให้มัน
ขยะติดลูกทุเรียน
อ่า
ไม่เลอะ
ไม่ให้ขยะติดลูกไม่ให้เลอะนะ
ถ้าถ้าวางอย่างเงี้ย ปุ๊บ เนี่ยมันต้องเสียเวลาปัด
อ่าเห็นไหม มันก็ประหยัดเวลาไปตัวเลยใส่ในเข่งไปเลย
เลยพบลงบังเลย
นะ โอ้นี่ เวลาที่เรามาในสวนแล้วก็ตัดทุเรียนเนี่ยเป็นเรื่องตื่นเต้นนะถ้าใครที่ไม่เคยเข้าในสวนกันนะ แต่ ผมอะอยู่สวนแต่เด็กแต่ผมดูเรียนไม่เป็นอะมีไหมมีคนที่อยู่ในสวนแต่เด็กแล้ว ดูเรียนไม่เป็นมีไหม
มันกับมีพี่
นั่นน่ะสิงั้นผมก็ไม่ต้องเสียใจใช่ไหม
ไม่ต้องเสียใจเขาผมเนี่ย ก็มันมันเกิดมาก็เห็นต้นทุเรียนแล้วให้มาช่วยสวนน่ะมันไม่เอายังทำไงมันอ่ะมันไม่ชอบอ่ะจะไปแต่โรงเรียนป่ะโอ้ไปเธอจะไปโรงเรียนไปทำไม
ครับ
ก็เดี๋ยวให้มันก็แก๊กก็แก๊กเรียกเป็นเองนะ
โอ้นี่ จังหวะยังไงต้อง save ลูกให้ไม่ได้มากที่สุดใช่ไหมพุ่มไว้
ทุเรียนลูกสองร้อยก็หนาแหกไม่คุ้มกันอ่ะไปสวนที่ว่าเจ้าของสวนเขานั่นๆเขาต้องเราต้องมีตะกอหลับหรือให้กระป๋องอะไรพวกเนี้ยตรงไหนที่ลำบากคือให้เสียหายน้อยที่สุดอ่ะ
อืม
เนี่ยนี่หัวหน้าทีมว่าพวกไง
เออ
กับมันเป็นลูกผีใหญ่สุดเลย
ที่เขาตัดทุเรียนมาตั้งสมัย บุญบุกเบิก
โอ้ตอนนอนตอนนั้นรุ่นรุ่นบุกเบิกเลยรุ่นแรกอ่ะ
ทำไงเฮียนึงไปอยู่ในวงการตัดทุเรียนได้อะ
อืมผมไม่เป็นหรอกผมลูกพี่ผมก็เป็นหัดไปตัดไปสอนเนี่ยไม่เคยขิดเลยก่อนผมมีสวนยังตัดไม่เป็นเลยผมมีสวนทุเรียนจนมีลูกมีอะไรแล้วนะผมยังตัดทุเรียนไม่เป็นเลยนะเออไม่เป็นหรอกแล้วลูกพี่ก็ว่าขึ้นไม้เป็นมาบอกเป็นผมขึ้นในบนระดาวถึงอ่ะก็ว่างั้นไปเขาเดี๋ยวเขาสอนให้เออมันก็เลยเป็น
เออ เหรอ
มันก็เลยเป็นก็สอนให้เรา
หลายปีไม่ว่าจะมองขาดหมดทุกอย่างเลยอะ
ถามว่าหลายปีไหม ไอ้ช่วงเป็นลูกน้องเขาเนี่ยไม่เป็นเนาะแต่หลังจากเป็นลูกน้องเขาอ่ะมันต้องรับผิดชอบเงินเองอะไรเองมันเป็นเร็ว พอพอพอเรามาเป็นลูกพี่เขามาเราต้องรับผิดชอบเงินคือเอาไปแล้วขายได้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเร็วแป๊บเดียวเป็นเลยเพราะกลัวขาดทุน
แป๊บเดียวไปเลย
อืม เออเป็นเลยแต่ช่วงที่เราเป็นลูกน้องตัดให้ลูกพี่เอาไปขายแต่ลูกพี่เอาขายไม่รู้เรื่องอ่ะ บางทียังไม่รู้เลยมันแบบไหนวะไม่รู้อืมแต่ถามว่าพอรับชอบเองเป็นเลย
เป็น
แป๊บเดียวไม่เป็นไม่ได้ไม่เป็นขาดทุน
ก็ ก็ตังตัวเองอะนะเออที่แรกเล่นตังอื่นมาเล่นยังไงก็เล่นได้นะ
เนี่ยตังผมเอง เออ ยังไงก็เล่นได้แต่พอโดนตังเองตัวเองเขาแล้วแป๊บเดียวเองเป็น
นู่นไปดูต้นนู้นดิ
ตอนนี้ก็กำลังตัด
เดี๋ยวว่าต้นนี้มันตักแต่ทักกิโลได้ไหนต้นอายุประมาณสิบสิบสี่สิบห้าปีนี่เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวคำนวณว่าประมาณกิโลเนี่ย
ลูกที่กันหนึ่งก็ติดตี ตีเท่าไรเนี่ยหกสิบ สองร้อยห้าสิบได้
สองร้อยสิบโล
เพราะมันหน่อย แต่เวลาเขาเมาหนับลูกพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเงี้ยมั้ยนับลูกแล้วก็คิดคำนวณออกมาเป็นราคาเป็นน้ำหนัก
ในมุมมองของพ่อค้าเวลาเฮียไปเฮียคำนวณยังไงเฮียจะ เหมาเขายังไงอะไรเงี้ย
เหมาไงก็คือหนึ่งก็ไปเดินดูก่อนรู้ว่าใส่แบบไหนไหมลูกสวยไม่สวย
เออ ครับ
มีกี่ต้น
เออ
ต้นหนึ่งเข้าไปประมาณกี่กี่กี่ลูก
เออ
มาสมมติว่าต้นร้อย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 ลูกเนี่ย
เออ
แล้วไปดูว่ามันได้ใส่สามโลถูกลูกไหม
เออ
ขาวๆมาเอออ่าต้นสามร้อยกิโล
เออ
สามร้อยกิโลเราตีอ่าเราตีทิ้งก็สิบเปอร์เซ็นต์สมมตินะตีทิ้งสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็คำนวณต้น
ครับ
คำนวณดูลูก ดูว่าลูกเนี่ยจะแก่ประมาณไหนราคาลงอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยคำนวณหมดดูหมด
พูดถึงไอ้เซมก็ทำได้ทั้งหมดเลยทั้ง
ไหน
ตัดทั้งหลับทั้งเลี้ยงได้หมดเลย
ไม่ได้ขึ้นมาสามสี่ปีแล้วครับร่างกายไม่ค่อยไหวแขนเคยมันพ้นตัวไม่ค่อยขึ้นเมื่อก่อนน่ะคือเราเคยขึ้นแล้วทุกตัวเราจะรู้เราว่าไปช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เอ๊ะมันทำไม่ได้วะ
เออ ครับ แต่พูดถึงทำทุเรียนนี่มันต้องเป็นทีมอยู่เนาะ
มันเออมันคือที่เราไปเหมาสวนเนี่ยถ้าเราไม่มีมือมีดมือมีดเนี่ยมันก็เหมาอยาก ไม่มีทีมตัดไงมันไม่ทันกินนะเหมาสวนก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ยังมีข้าวประจำกันเยอะ แต่ละ
ขาประจำนึกว่ามีสวนประจำด้วยแล้วก็มีคนทำประจำด้วย
ใช่ฮะ เราจำนะมุดเราเขาไปตัดเนี่ยมุดเราหลดเรามีแค่ ทีมมีมีดมีดสองมีดเนี่ยมันไม่ทันกินเขาก็ไม่ให้เหมาหรอกเพราะสวนเข้าใจเขาไม่ทันเขาสี่มีดห้ามีดเออยัง
เนี่ย ถ้าเขาเอาสี่ห้าหมื่นได้ที่เซ็นไม่เอานะ
ในสี่มีดกันในทีมนี่แหละครับดึงมาได้อะไรได้นี่ก็สี่มีดตัดกันเนี้ยจำเป็นกันก็หมด
อ๋อ
แล้วก็เรียนรู้ไปเงี้ยไอ้คนหลับก่อนเนี้ยไอ้ดูให้ตรงนี้เป็นไงวะ
ครับ
มีนอนเปล่าอะไรก็มองไปเลยดูแกเปล่าทับผิวเป็นไงอะไรเงี้ย
ครับ